เพชรยนต์สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวรถนะครับผมฝากลูกค้าติดตามด้วยนะครับผมว่าเป็นรุ่นไหนเป็นรถเข้าใหม่หรือรถที่ สวยสดงดงามพร้อมเสิร์ฟลูกค้านะครับผมถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูรถกันนะครับว่าวันนี้มีรถอะไรเข้าใหม่กันครับผม ครับผมเรามาดูออปชันกันนะครับผมกับ Fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี นะครับขับสองนะครับผมสีขาวมุกนะครับคันนี้เลยนะสวยๆนะครับผมลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอยู่นะครับแล้วก็กำลังเครื่องที่แบบว่าต้องการประหยัดไปด้วยนะครับผมใช้งานแบบว่าสบายๆประหยัดค่าน้ำมันนะครับผมคันนี้ปีสิบแปดนะครับผมราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับรถปีสิบแปดเลยไม่วิ่งน้อยมากครับ สี่หมื่น กว่าโลนะครับผมคันนี้นะอ่ะเรามาดูออปชันกันครับผมเป็นรถสีขาวมุกนะครับ White Pearl นะครับผมก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แอล อี ดี นะ Daytime Dimming Light มาทุกอย่างเลยไฟตัดหมอกนะครับผมคันนี้เดิมๆนะครับรถสวยๆกระจังหน้าโครเมียมนะมานี่ครับผมดูรถรอบๆคันไปพร้อมๆกันนะครับผมแล้วก็ ออปชันที่มีในรุ่นนี้นะครับบอกได้เลยว่า ครบครันนะครับสำหรับออปชันนะแม็กนะครับเดิมจากโรงงานนะครับ แสงอาจจะสะท้อนบ้างนะครับลูกค้าครับถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงนะครับผมก็ inbox เข้ามาได้หรือโทรสอบถามเข้ามาได้ที่ผมรังสรรค์นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูภายในรถกันแล้วก็ด้านหลังกันนะครับผม ด้านหลังนะครับผมเป็นเปิดไฟฟ้านะครับสามารถตัวนี้เปิดแค่สัมผัสนะครับก็เปิดเองโดยอัตโนมัตินะครับหรือเปิดจากข้างในก็ได้หรือเปิดจากรีโมทก็ได้นะครับผมกับฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมด้านหลังก็จะมีในเรื่องของ เซ็นเซอร์ถอยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มีจอมีกล้องอยู่แล้วนะครับผมแต่ตัวนี้ก็คือเพิ่มเติมไปเผื่อบางทีเเรามองในกระจกด้านข้างอยู่นะครับแต่เราได้ยินเสียงของเซ็นเซอร์นะครับอาจจะไม่ได้ดูกล้องกลางนะครับก็ช่วยได้เนาะก็ภายในนะครับผมเบาะแขวนนะครับผมสีน้ำตาลนะแล้วก็ที่สำคัญคืออันนี้มีถาดท้ายใส่ของพร้อมปูพรมนะ หรูหรานะครับสีน้ำตาลเข้ากับเบาะมากนะครับผม สวยมากคันนี้นะ ภายในนะครับ จากด้านหลังแอร์สองตอนนะครับผมก็สามารถปรับอุณหภูมิได้โซนหน้าโซนหลังนะครับ ที่ชาร์จแบตทุกอย่างนะครับสวยสดงดงาม รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับกับคันนี้เลยอ่าเดี๋ยวไปดูภายในกัน ด้านฝั่งผู้ขับนะครับผมก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับหกทิศทางนะฮะตัวนี้นะครับ สีน้ำตาล แผงประตูชุดควบคุมไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผม พวงมาลัย multifunction หุ้มหนังลายไม้นะ สวยๆ เดิมๆนะครับผม นี่ครับ เป็น push start นะครับ push start smart entry นะครับผมเป็นชุดตัวนี้ก็ในเรื่องของเปิดฝาท้าย เปิดฝาถังน้ำมันนะ ก็ระบบ power door นะครับ off on ก็คือสามารถล็อกไม่ให้เปิดประตูจากด้านหลังได้นะ ตัวนี้นะครับ เครื่องเล่นก็เป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม ดับเบิลยู เอ็ม เอ เป็นจอนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยก็สามารถตัดมาได้เลยนะเกียร์นี่ออโต้มีปุ่ม power eco นะครับ ระบบปิด ที อาร์ ซี นะป้องกันการล้อหมุนฟรีนะครับผม ระบบปลอดความปลอดภัยระบบ ที อาร์ ซี วี เอส ซี นะครับ Airbag เจ็ด ใบด้วยกัน ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะ มาครบเลยนะครับผม อ่า นี่ครับเบาะนะครับ สวยใหม่มากเดิมมากนะครับผม ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่นะครับผม คันนี้ไม่ผิดหวังจริงๆ ใช้งานน้อยปีใหม่นะ นี้เป็นผู้นั่งตอนสองนะครับผม ก็สามารถชาร์จแบตได้อะไรได้ในส่วนตรงนี้เลยนะครับ ก็เบาะสีน้ำตาลมีที่วางแขน ปรับเอนปรับราบพับใส่ของได้หมดนะครับผม ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการรถครอบครัว ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมและรถของผมเนี่ยเป็นรถมือเดียวนะครับ ไม่มีจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเล่มชำรุดสูญหายนะครับผมบอกได้เลยว่ารถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับผมห้องเครื่องนะครับเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับผมดีเซลนะ ก็เดี๋ยวเราดูฝากระโปรงกันนะครับ ไม่เคยถอดเลยนะครับผมใหม่ๆเลยนะครับ กิ๊บกิ๊บนะครับ เดิมๆหมุดเม็ดอาร์คนะครับ สติกเกอร์นะครับ รีซีททุกอย่างนะครับผม ถ้าเรียกผิดเรียกถูกก็บอกผมได้นะครับ ก็ว่ามันน่าจะเรียกแบบนี้เนาะโครงสร้างทุกอย่างนะครับ มาร์ค คิว ซี เดิมจากโรงงานหมดเลย คานหน้านะครับ ทุกอย่างสวยสดนะเดิมๆนะครับผม เพจนะครับ ไม่มีถอดไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะ
ที่ดูรีวิวไปแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมถ้าลูกค้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนตรงไหนนะครับผมสามารถ inbox หรือโทรเข้ามาหาผมได้ที่รังสรรค์นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม สอง หก สามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย เก้าสิบห้า มีนบุรีนะครับผมหรือเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีเช่นกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ไม่พลาดข่าวสารในการรถเข้าใหม่ทุกคันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ